สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงนะครับตัว Cardano นะที่ช่วงนี้นั้นเนี่ยกำลังจะเกิดตัว Vasil Hard Fork เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่า Vasil Hard Fork ครั้งนี้นั้นเนี่ยอาจจะแตกต่างนะจาก ครั้งก่อนๆจาก Hard Fork Hard Fork ครั้งก่อนๆที่เคยเกิดขึ้นมานะครับมองในแง่มุมของนักนักลงทุนหรือว่าเทรดเดอร์นะที่มองมาที่ตัว Cardano นะเป็นเพราะอะไรนะเดี๋ยววันนี้ลองมาคุยกันนะครับก็เป็นข้อมูลนะที่จะจะเอามาแชร์กันนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะพูดถึงตัว Cardano นั้นเนี่ยเรียกว่าเราเดินทางมานะครับจนถึงจุดที่เรียกว่าใกล้จะ ครบลูปนะครับการพัฒนาตัวเครือข่ายของตัว Cardano แล้วนะตั้งแต่ช่วงไบรอนเป็นต้นมานะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณช่วงประมาณปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะครับที่มีการเกิดเหรียญตัว ADA ขึ้นมาครั้งแรกนะแล้วก็มาตัว Shelley นะครับครั้งนั้นก็เป็นการวางเครือข่ายนะมี node ต่างๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มี hard fork ที่สำคัญที่เกิดขึ้นก็คือตัว Shelley เอ่อ hard fork นะครับ แล้วก็มีตัว Goguen นะ Goguen ก็สามารถที่จะให้เครือข่ายนั้นเนี่ยรองรับนะการเขียนตัว Smart Contract เอ่อได้นะครับก็มีการ Hard Fork ที่สำคัญเกิดขึ้นก็คือตัว Alonzo Hard Fork นะครับที่เกิดขึ้นประมาณเดือนกันยาเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราอยู่ใน phase ที่เรียกว่า Scaling นะตัว Braco นะครับซึ่ง Braco นั้นเนี่ย Hard Fork ตัวที่สำคัญก็คือตัว Vasil Hard Fork ที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนั้นเนี่ยก็จะเป็น phase ที่เรียกว่า Voltaire นะ Voltaire ก็เป็น phase ที่มีการให้ community นั้นเนี่ยสามารถที่จะมาร่วมกันโหวตนะเพื่อที่จะพัฒนานะ ทิศทางการพัฒนาเครือข่ายของตัว Cardano ว่าจะไปในทิศทางไหนก็เป็นเรียกว่าเป็น continue improvement นะ ซึ่งตอนนี้นั้นเนี่ยเราก็เดินทางมาถึง phase ที่เรียกว่าเป็น phase ที่น่าตื่นเต้นอีก phase หนึ่งอีก phase หนึ่งนะครับที่จะให้ the application ต่างๆนั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้ามารันบนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นั้นเนี่ยที่เป็น phase ที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งนะของเครือข่ายของตัว Cardano นะครับ ก็มีตัว Ethereum นะครับที่กำลังจะเป็น phase ที่สำคัญเช่นกันนะใน timing เดียวกันเลยนะก็คือตัว The Merge นะสำหรับตัว Ethereum นั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะจาก Proof of Work นะเป็น Proof of Stake นะนับถอยหลังตอนนี้นั้นเนี่ยก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบเจ็ด วันนะถ้านับจากวันนี้นั้นเนี่ยก็อาจจะประมาณกลางเดือนนะกลางเดือน กลางเดือนกันยานะที่ถึง The Merge นะก็จะเกิดขึ้นนะส่วน Cardano นั้นเนี่ยตัว Vasil Hard Fork Mainnet ถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะประมาณช่วงต้นเดือนกันยาเนี่ยสิ่งที่แตกต่างนะสำหรับสองตัวนั้นนั้นเนี่ยก็คือ Cardano วันที่หนึ่ง September นะ Ethereum วันที่สิบห้า September สำหรับตัว The Merge นะ Cardano นั้นเนี่ย ยังมีอีกหลายตัวนะที่เพิ่งจะเริ่มเกิดขึ้นนะบนเครือข่ายนะครับแต่สำหรับตัว Ethereum นั้นเนี่ยมี D application ต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนนั้นเนี่ยมานานแล้วนะ เอ่อแล้วก็ถ้าเกิดเป็น Proof of Stake นะพวกโปรเจกต์ D application ต่างๆก็เพียงแค่ย้ายไปนะไม่ได้มีการสร้างใหม่นะเพราะว่าถ้าเปรียบเหมือนห้างก็เหมือนห้างที่มีร้านค้าอยู่แล้วนะพอเปิดห้างใหม่ก็แค่ย้ายไปเท่านั้นนะครับแต่ว่าตัว Cardano นั้นเนี่ยเป็นเฟสที่อยู่ในจุดเริ่มต้นนะหลังจาก Vasil Hard Fork นั้นเนี่ยก็ยังจะมี อีกหลายๆโปรเจกต์นะที่จะมา run ตัว Cardano Cardano นะทั้งตัว Native Stablecoin นะอย่างตัว DJED นะตัว Lending Borrowing Platform ตัว The Application ต่างๆนะที่ยังเกิดขึ้นไม่เยอะมากนะตอนนี้ยังรอตัว Vasil Hard Fork อยู่นะครับสำหรับตัว Native Stablecoin ของ Chain ต่างๆนะที่ จะมาใช้บนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นั้นเนี่ยยังมีไม่เยอะมากนะล่าสุดก็คือมีตัวทาง No Man Bits นั้นเนี่ยสามารถที่จะ ใช้นะตัว USDT USDC ได้บนเครือข่ายของตัว Cardano นะผ่าน Bridge ผ่านตัว No Man Bits นะแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยตัวตัว No Man Bits ก็ถูกแฮ็กไปนะตอนนี้ก็ยังไม่มีนะที่จะ คนก็เริ่มกลัวนะก็ไม่สามารถที่จะใช้ตัว Stablecoin ตัว USDT แล้วก็ USDC นั้นเนี่ยมาใช้บนตัวเครือข่ายของตัว Cardano ได้นะก็ต้องรอกันต่อไปนะว่าทาง Stablecoin ใหญ่อย่างตัว USDT หรือตัว USDC นั้นเนี่ยในอนาคตนั้นเนี่ยจะสามารถที่จะ ทำให้มาใช้บนเครือเครือข่ายของตัว Cardano ได้หรือเปล่านะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรายังรออยู่นะก็คือ Partnership นะบริษัทใหญ่ๆที่จะ มาเป็น Partnership กับตัว Cardano นะเหมือนที่เราเจอนะกับตัว Ethereum หรือว่าตัว Matic นะตัว Polygon นะครับนั่นก็เป็นสองอย่างนะที่จะเกิดขึ้นในช่วง timing เดียวกันนะส่วนตัว Ethereum นั้นเนี่ย ทุกๆอย่างตรงนี้นั้นมีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าก็แค่ย้ายมาบนเครือข่ายที่เป็น Proof of Stake นะหลังจากนี้นะ แล้วก็พูดถึงนะว่าทุกๆครั้งนะที่ทาง ตัว Cardano นั้นเนี่ยเครือข่ายตัว Cardano นั้นเนี่ยเกิด Hard Fork เกิดขึ้นนะเราก็จะเห็นการวิ่งขึ้นนะของราคานะ อย่างน่าตื่นเต้นเลยนะอย่างช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ นะถ้าจำไม่ผิดเป็นตัว Shilli Hard Fork นะครับก็ราคาตอนนั้นก็ตัว ADA นั้นเนี่ยเทียบกับตัว Ethereum นะครับอันนี้แท่งเทียนนั้นเนี่ยเป็นราคา ADA เทียบกับตัว Ethereum นะเราจะสังเกตเห็นนะว่าทุกๆครั้งนะที่เกิดการ Hard Fork สำคัญขึ้นบนเครือข่ายของตัว Cardano นั้นเนี่ย เอ่อ ADA นะจะทำผลงานได้ดีนะถ้าเทียบเทียบกับมูลค่าของตัว Ethereum นะอย่างช่วง Shilli Hard Fork นั้นเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปประมาณเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะสังเกตกราฟแท่งเทียนข้างบนนะวิ่งขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเส้นสีส้มข้างล่างนั้นเนี่ยก็คือมูลค่านะผลตอบแทนของตัว Ethereum นะเทียบกับตัว ADA นะก็จะย่อต่ำลงนะในช่วง Hard Fork ตัว Shilli นะแต่แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะก็คือเป็นช่วง Mary Hard Fork นะครับ อันนี้ก็จะสังเกตเห็นแท่งเทียนนะของตัว ADA นั้นนั้นเนี่ยเป็นแท่งเทียนเขียวนะเทียบกับมูลค่าของตัว Ethereum นะก็ให้ผลตอบแทน ที่ดีกว่าตัว Ethereum นะประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราสังเกตว่ามูลค่าของตัว Ethereum นั้นเนี่ยในช่วง Merely Hard Fork นั้นเนี่ยก็ ย่อต่ำลงนะถ้าเทียบกับมูลค่าของตัว ADA นะแล้วก็ Alonzo Hard Fork นะที่เกิดขึ้นช่วงประมาณเดือน กันยาเดือนตุลาปีที่แล้วนะ ตัว ADA เทียบกับมูลค่าของตัว Ethereum นั้นก็วิ่งขึ้นนะประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะจะสังเกตเห็นมูลค่าของตัว Ethereum นั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงนะเทียบกับมูลค่าของตัว ADA นะ Ethereum ทำผลงานได้ไม่ดีนะเท่า ADA นะแต่ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า ตัวแท่งเทียนตรงเนี้ยในช่วงที่เกิดตัว Vasil Hard Fork นะครับกับตัว The Merge นั้นเนี่ยพร้อมๆกันนั้นเนี่ยโมเมนตัมนั้นเนี่ยจะไปในทิศทางตัว The Merge นะซะมากกว่านะเราจะสังเกตเห็นนะว่าการให้ผลตอบแทนนะของตัว Ethereum นะเทียบกับตัว ADA นั้นเนี่ยเส้นสีส้มนั้นเนี่ยจะวิ่งขึ้นนะก็ Ethereum นั้นเนี่ยเรียกว่ามีโมเมนตัมที่มากกว่านะแล้วก็ ตัว ADA นั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงนะก็แสดงให้เห็นนะว่านักลงทุนนะหรือว่าเทรดเดอร์นั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจนะที่จะ ไป ออกไปทาง The Merge ซะมากกว่านะสำหรับ เทียบกับตัวระหว่างตัว Ethereum นะเทียบกับตัว Vasil Hard Fork นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูนะหลังจาก Alonzo Hard Fork เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนั้นเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า ราคาของตัว ADA เทียบบนมูลค่าของตัว Ethereum นั้นเนี่ยย่อต่ำลงประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผ่านมานะแล้วก็ถ้าเกิดเราดูนะครับเส้น indicator นะครับตัว ยี่สิบ moving average นะกับ ยี่สิบ อี เอ็ม เอ นะครับเส้นสีเหลืองกับเส้นสีส้มตรงนี้นั้นเนี่ยเราเราจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ช่วงปลายปีเป็นต้นมาที่เป็นตลาดหมีนั้นเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณสองครั้งนะช่วงช่วงเดือนมกรานะครับแล้วก็ช่วงเดือนมีนานะที่นะตัวราคาของตัว ADA สามารถที่จะ ไปแตะตรงนี้ได้นะเทียบกับตัว Ethereum นะครั้งนี้ก็ต้องมารอดูกันนะว่าจะสามารถที่จะมาแตะนะเส้นสีเขียวหรือว่าเส้นสีเหลืองตรงนี้ได้หรือเปล่านะ บนเครือข่ายของเอ่อในช่วงที่มีตัว Vasil Hard Fork อยู่นะผมคิดว่าดีที่สุดนะในช่วงนี้นั้นเนี่ย ก็น่าจะสามารถที่จะมาแตะที่ประมาณตรงนี้นะคิดเป็นราคาในดอลลาร์นั้นน่าจะประมาณ ศูนย์จุดหกศูนย์ เหรียญนะหรือประมาณ หกสิบ เซนต์นะแต่ว่าบนราคาของตัว Ethereum นั้นเนี่ยก็ประมาณจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามสามสาม เจ็ดนะครับ เอ่อ ADA นะต่อ Ethereum นะครับ นั่นก็เป็น โมเมนตัมนะที่เกิดขึ้นนะ ระหว่างสองบล็อกเชนนี้นะในช่วงที่จะมีการ Hard Fork ที่สำคัญนะทั้งสองตัวเลยนะตัว Ethereum นั้นเนี่ยไม่ใช่ Hard Fork นะแต่ว่าเป็นตัว The Merge นะที่จะมีการเปลี่ยนนะระบบจาก Proof of Work นะเป็น Proof of Stake นะเรียกว่าตัดพยายามที่จะตัดสะพานนะฝั่งที่จะเป็น Proof of Work นั้นเนี่ยให้ D application อะไรต่างๆเนี่ยมาฝั่งที่เป็น Proof of Stake นะหลายๆ DApp นะหลายๆโปรเจกต์นะก็ประกาศออกมาแล้วนะว่าจะมาทาง Proof of Stake นะครับส่วนตัว Cardano เองนั้นเนี่ยก็เครือข่ายก็จะมีการ Hard Fork ตัว Vasil Hard Fork เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่โชว์ให้เห็นนะครับ สองสองโปรเจกต์นี้นะที่อยู่ในช่วงสำคัญนะของทั้งสองตัวเลยนะที่จะมีการอัปเกรดตัว ตัว Network นะตัว Ethereum Network แล้วก็ตัว Cardano Network นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลที่เราเห็นนะตัว Ethereum เองนั้นเนี่ยจริงๆก็ทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin ด้วยนะถ้าดูนะในช่วงหลายที่ที่ผ่านมานะอันนี้เป็น มูลค่าของตัว Ethereum เทียบกับตัว Bitcoin นะก็เรียกว่าวิ่งขึ้นมาเลยนะในตั้งแต่ช่วงประมาณต้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะจนถึงตอนนี้นะเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะเทียบกับตัว Bitcoin นั้นก็วิ่งขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นถ้าเกิดเรามาดูตัว Indicator ตัว Altcoin Bitcoin Season นั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะว่า เส้นสีดำตรงนี้นั้นเนี่ยอยู่ในช่วงที่เกิน เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะนั่นหมายความว่า Altcoin นะทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin อยู่นะในช่วงนี้นะ ถ้าเกิดต่ำกว่า ยี่สิบห้า ถ้าเกิดเส้นสีดำนะลงมาต่ำกว่า ยี่สิบห้า นั้นเนี่ยหมายความว่า ตัว Bitcoin นะทำผลงานในรอบ เก้าสิบ วันที่ผ่านที่ผ่านมานั้นเนี่ยทำผลงานได้ดีนะกว่าตัว Altcoin นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูในรอบ เก้าสิบ วันที่ผ่านมานะตัว Altcoin ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะก็คือ น่าเซอร์ไพรส์มากนะก็คือตัว Celsius นะครับ ที่ตัวแพลตฟอร์มมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะ ก็ทำผลงานได้ประมาณ สองร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ รองมาก็เป็นตัว Ethereum Classic นะครับ แล้วก็ย่อแล้วก็ไล่เรียงกันลงมาเรื่อยๆนะสำหรับ ตัว ADA นั้นเนี่ยในรอบ เก้าสิบ วันที่ผ่านมานะทำผลงานได้ประมาณ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Matic ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ย ติดลบในรอบ เก้าสิบ วันที่ผ่านมาประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค นั่นก็คงเป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะเอามาโชว์ให้ ดูกันวันนี้นะว่าในช่วงที่ มีทั้งอีเวนต์ตัว The Merge ของตัว Ethereum นะกับตัว กับตัว Cardano นะตัว Vasil Hard Fork นั้นเนี่ยโมเมนตัมนะมันวิ่งไปทางไหนนะก็ กราฟเทียบตรงนี้นั้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นชัดเจนนะว่า ผู้คนนะสนใจนะนักลงทุนหรือว่าเทรดเดอร์นั้นเนี่ยก็ ให้น้ำหนักนะไปที่นะ The Merge มากกว่านะในช่วงนี้นะแต่ว่าในแง่ของ Developer นะหรือว่า ในแง่ในแง่ของการพัฒนาระบบนะของตัว Cardano นั้นเนี่ยผมคิดว่าครั้งนี้นะเป็นครั้งที่น่าตื่นเต้นแล้วก็สำคัญที่สุดแล้วก็เป็น อีกอีเวนต์หนึ่งอีก milestone หนึ่งนะที่จะพัฒนาตัวเครือข่ายของตัว Cardano ให้มี use case มีแอปพลิเคชันต่างๆมารันมากขึ้นนะครับในอนาคตนะครับ โอเค วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์สั้นๆ เท่านี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมไปร่วมกลุ่มนะครับตัว Telegram นะมีข้อมูลอะไรข่าวสารอะไรเนี่ยผมก็จะแชร์เข้าไปในกลุ่ม Telegram นะครับ ช่วงนี้อาจจะ ไม่ค่อยได้แชร์ข้อมูลสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากผมเองก็ทำงานประจำอยู่ด้วยนะ แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างช่วงไหนนั้นเนี่ยก็จะส่งข้อมูลเข้าไปนะครับในช่อง Telegram นะครับ โอเค วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะ ก็สามารถกดเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ